สวัสดีครับ วันนี้ก็ปิ้งมาปะกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ ภาพแรกที่เราหันนี้นะครับ เป็นภาพแผนที่อากาศนะครับ ตอนตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีลักษณะของบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ หรือว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยกำลังแห้งนะครับ จากประเทศจีนเนี่ยก็ได้ปกคลุมในส่วนของบริเวณภาคเหนือตอนบนของเราแล้วนะครับ รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตวยนะครับ แล้วก็คาดว่าจะแผ่ในส่วนของภาคเหนือตอนล่างต่อไปในวันนี้นะครับผมก็จะทำให้ภาคเหนือของเราเนี่ยมีอุณหภูมิที่จะเริ่มลดลงนะครับ แล้วก็มีอากาศหนาวเย็นโดยทั่วไปนะครับ ในส่วนของรายละเอียดภาคเหนือตอนบนวันนี้นะครับ ก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าได้อยู่นะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดวันนี้เนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบสอง นะครับ ถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนต่ำสุดวันพุธนะครับ ก็อยู่ที่ สิบห้า นะครับ ถึง สิบเก้า องศาเซลเซียสครับ ยอดดอยนะครับ ก็ยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอยู่นะครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยนะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าถึงสิบ องศาเซลเซียสครับ ภาคเหนือตอนล่างนะครับ ก็ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนต่ำสุดวันพุธนะครับ ก็คาดว่าจะอยู่ที่ สิบเก้า นะครับ ถึง ยี่สิบองศาเซลเซียสครับ ยอดดอยนะครับ ก็ยังคงมีอากาศหนาวนะครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยเนี่ยก็อยู่ที่ สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสครับ ในระยะนี้นะครับ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังแห้งจากประเทศจีนเนี่ยก็ได้เริ่มแผ่เข้ามาปกคลุมในส่วนของบริเวณภาคเหนือของเฮาแล้วนะครับ ก็จะทำให้วันพุธนะครับ อุณหภูมิภาคเหนือของเฮาเนี่ยก็จะลดได้ สองถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ในวันต่อไปเนี่ยก็ยังลดลงได้แหมนะครับ โดยรวมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่ถึงห้า องศาเซลเซียสได้นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพกันในระยะนี้ไว้ตวยนะครับหากมีข้อสงสัยสอบถามพยากรณ์อากาศนะครับ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า เกาะโทรมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ขอจบรายงานพยากรณ์อากาศเพียงแต่อีนะครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน